สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์ที่เพิ่งทำไป
ทำสตรีนค่ะวันนี้
เมื่อเช้าวันก่อนนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้นะคะสดใส
โอ้
นะคะเสียงจิ้มฟินมากๆ ตอนแรกเรานึกว่า ถ้าอันไหนแข็งแบบมันจะไม่ฟินใช่ไหม แต่เนี่ยฟินเฉย โอเค คือเพิ่งทำเมื่อกี้เองนะ ก็ถ้าต้นคลิปบอกว่า ทำมา2 วันก่อนก็ขออภัยด้วยนะ พูดผิดไป <laughs> ก็ยืดยาวอยู่นะ คือแบบ นี่นะ มัน I can see you white see คือว่า สีมัน ก็จะใส่อีก4 วันข้างหน้านะคะ ข้างหน้าหรือข้างหลังเราก็ไม่รู้ ข้างหน้าแหละ คือวันนี้เราได้แบบ แม่ก็พาไปซื้อมาเนาะ ก็เราก็ขายนะถ้าอย่างกระปุกนี้เราก็ขายประมาณ20ขึ้นไปนะ ใส่สีก็25ถ้าไม่ใส่สีก็20 บาทนะคะ เก็บดูสีต่อไปไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ก็ เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะคือว่า ก็ทำไว้นะแล้ว ปล่อยมันทิ้งค้างไว้อ่ะ อันนี้นะ อันนี้เลย คือแบบปล่อยเห็นไหม โฟกัสในเซ่ คือแบบว่าเพิ่งทำไปเมื่อกี้คือแบบเราปล่อยประมาณ3 นาทีหรือ5 นาทีนี่แหละจำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้นะ แต่ว่ามันแบบสายอยู่หน่อยนึง คือประเด็นอะคือว่า เราอะปล่อยไว้ใช่ไหม คือเรา
โหตัวมันเกือบให้
ปล่อยไว้กะจะให้แบบ
ปลา
กะจะให้มัน
ปลาจริงเหรอ
ปลาจริง
ใครตกปลา
ที่ญี่ปุ่นไอ้อะไรเขาเรียกปลากระมงอ่ะ
เรากะจะให้มันแบบว่าให้มันใส แต่ประเด็นคือ นั่งกินข้าวอยู่ คุณย่าค่ะ คนนี้เลย เนี่ยคนเนี้ย เนี่ยย่าคนเนี้ยค่ะเนี่ย คือกำลังกินข้าวอยู่ คืออะไรอ่ะ มาจับตารางเราแล้วคนเฉย ขุ่นเลยค่ะ งงมากๆค่ะ โอเค ก็นี้ก็แข็งพอใช้ได้อยู่นะ แต่ใสกว่าอันนี้นิดนึง
หรือแม้แต่แว่นตากันแดด ถูกต้องนะครับเตรียมเอาไว้หน่อยแล้วก็ไม่ควรออกกำลังกายหรือหักโหมในช่วงที่แดดจะจัดเดี๋ยวมันจะมีอาการหน้ามืดอะไร
นะคะคือใช้กล้องธรรมดาไม่ได้ใช้แอปอะไรธรรมดา อันนี้เราขายเริ่มต้นที่ราคาประมาณ 35 บาทนะคะ ถ้าใส่ท็อปปิ้งใส่สีหรืออะไรนะคะ
ช่องไงเชงเลยหายไปเลยนะ
หรือใส่อะไรที่นอกจากไม่ใส่สีแล้ว ก็จะราคาเพิ่มทีละ5 5 5 5 5 บาทขึ้นไปเลยนะคะ อย่างกล่องนี้เราเอาประมาณ 30 บาทนะ ขายกระปุกละ 30 บาท ขายนะคะ ขายเลย ขายเฉพาะเด็กฝั่งอนุบา
เนี่ยปลาเฮียที่เรามาให้ตอนนั้นอะ
ล นะจ๊ะ
ไอปรากฏไอ้นั้นอะ
อ๋อไอปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไร
ไอปลา
โอเคเนี่ย
ปลาเลดเทล
อ่าปลาอะไร
ใสกว่า ก็คือ อันนี้คือแบบรู้สึกว่าจะแข็งกว่าอันนี้หน่อย อันเนี้ยจะแข็งกว่านี้หน่อยนึงนะ ที่เพิ่งทำเมื่อกี้จะแข็งกว่าอันนี้หน่อยนึงนะ รู้สึกนะ เพราะอันเนี้ยมันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่แบบ แข็งแต่ยังพอได้ แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยที่เพิ่งทำเมื่อกี้ เราจะใส่น้ำยาเยอะไปเนาะ สูตรกลีเซอรีนบอแร็กซ์นะคะ โอเค ไปดูตัวสุดท้ายกันเลย ใส่ในกระปุกของเราเนาะ ก็จะบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาทำใหม่ คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเอาจากคุณแม่เนาะ โอเค ดูสีกันเลย เดี๋ยวนะอะไรอะ ข้าวช่างเถอะ นี่นะคะ เห็นไหมสีเหลืองๆทาดา ทาดาทาดาทาดา เหลวไหม มาดูกัน เหลวไหมเอ่ย เหลวไหมเอ่ย โอเค มาดูกันเลย นี่นะคะ ไม่เหลวเลย โอเค วู้
3 ทุ่มยังไม่มาอีกไว้อาย
นี่ก็แบบว่า ใหญ่เป็นพิเศษนะเพราะว่าครั้งแรก มีกลิ่นด้วยนะคะ กลิ่นน้ำยาล้างจาน สีน้ำยาล้างจาน สีมาจากน้ำยาล้างจานทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้
นี่
คือจะบอกว่าไออันเนี้ย ที่มันไม่ค่อยขุ่นเหมือนคนอื่นเขาอะ
แล้วที่เอามาให้ดูที่กำลังจะบอกว่าคุณผู้ชมครับหลังจากนี้เดี๋ยวให้ไปดูเช็คสภาพบ้านให้ดีแล้วเดี๋ยวจะเล่าต่อว่าเกิดอะไรเนี่ยนะครับนอกจากอีสานแล้วยังมีภาคกลางอีก
ตัวอื่นเขาอะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำยาล้างจานเนาะ แต่อันนี้เราใส่ไป นิดเดียวอะ สี น้ำยาล้างจานก็ไม่ค่อยออกมันเลยแข็งไงคะ
สวรรค์อุทัยธานีสุโขทัยและพิษณุโลก
แข็งไปหน่อย ช่างมันเถอะ
พายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับจะมีไปตั้งแต่เนี่ยนะครับช่วงนี้คือแล้วก็เริ่มเลยนะฮะและจะมีไปจนถึงต้นเดือนก็คือวันแรงงานเลย1
นี่ก็ เยอะมาก เลยค่ะ
พฤษภานะครับอ้าวถามว่าทำไมต้องรีบเอามาบอกคุณผู้ชมเพราะผลพวงของพายุฤดูร้อน
แดงทำตลาดอย่างนี้ก็เมนู
โดนตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วย
นะ
ให้ดูที่โคราชเลยโคราชเนี่ยมีบ้านอยู่หลัง
ดับเหรอ
ปลาไม่ทองแดง
หนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
โอเค
คือ
เขาบอกว่าเจ้าของ
ค่ะ
กระพงแดงปลา
เนี่ยปลูกมาเป็นบ้านทรงไทย
นะ
กระพงแดงโอ้ยหายาก
แล้วโดนพายุฤดูร้อนมันถล่มตั้งแต่เมื่อวานไหนเราเอาภาพเทียบเคียงมาให้ดูหน่อยซิทีมงาน
ก่อนตัว ที่แรก
ไม่ต้อง
ดู
มันตัว
ถือแล้ว
ภาพเลยฮะ
ขนาด4 นิ้ว4 นิ้วมันกิน
เดี๋ยวจะเห็นนี่ฮะคุณผู้ชมดู
ว่าเขาหานี่
ใครมองไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะ
ก่อนพายุถล่ม หลังพายุถล่มคือขวามือล่าสุดเลยนะครับวันนี้
โอ้โหลาบไปลาบหน้ากอง
มันแบบไม่เหลือซากเลยบ้านหลังนี้เจ้าของเนี่ยลงทุนสร้าง3 ล้าน 5ครับคุณผู้ชมครับเจ้าของชื่อว่าพี่ณัฐพลการจันทึกครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเรากลับไปสู่มุมเดิมดีกว่าเนาะ
บอกว่าสร้างบ้านเอาไว้เนี่ยนะครับก็คือกะจะให้คุณแม่อยู่
จะดีกว่าหลายเท่า
สร้างเสร็จ ต้นเดือนธันวาแล้วก็บอกเมื่อวานเนี่ยนะครับตัวเองเนี่ยคือเดินออกจากบ้านประมาณ30 นาที
โหทำไมมันลาบขนาดนั้นวะน่ะ
ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว มาถามบอกว่าบ้านพังแล้ว
ก็ยืดได้ยาวอยู่เหมือนกันแผลก็น่าจะได้บางอยู่นะ
3 ล้าน 5 โอ้โหเป็นใครใครก็ช็อกไหนทีมงานขออีกรอบสิครับเอาภาพเทียบเคียงหน่อย สวยมากอ่ะ
อุปกรณ์ก็
3 เดือนแล้วคุณผู้ชมดูครับเป็นใครใครจะไม่ช็อกนะครับ
อยู่ข้างนอกหมดแล้ว
เจ้าของบอกแทบช็อกเลยครับ
วันนี้ถ่ายคลิป
เดชะบุญถ้าคิดในแง่ดีเนี่ยก็เอ้ายังไม่มีคนอยู่ถูกไหมครับตอนนั้นถ้ามีคนอยู่นี่ไม่รู้จะยังไงเลยฟังเสียงคุณณัฐพงศ์ดูหน่อยครับ
ตอนประมาณ ตอนนี้นะคะ ตอนประมาณสองทุ่ม55 นะคะ นี่ก็คือสองทุ่มกว่า
บ้านเราด้วย บ้านที่นี่ครับแม่มาสร้างใหม่ เราสร้างเท่าไหร่ฮะ ก็2.8 ล้านครับ
สร้างเสร็จ
เฉพาะตัวบ้านสร้างเสร็จก่อนปีใหม่
ไม่กี่เดือนเอง
ไม่
คือ
แล้วก่อนเกิดเหตุเราอยู่ไหน
เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำนะ
อยู่บ้านแฟนครับ
ก็หลายครั้งอยู่แต่เราหมายถึงว่าครั้งแรกที่เราได้ทำเนี่ยหมายถึงว่าครั้งแรก
ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
ตอนนั้นลมพัดแรงไหมครับ
ที่ย่าให้ทำ
เขาบอกว่าแรงนะครับตอนนั้นเขาเล่นอยู่ด้วยผมออกไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็โทรตามว่าบ้านพังหมดแล้ว
ปกติเขาจะไม่ให้เราทำ
แล้วเรากลับมาเห็นสภาพเป็นไงตกใจไหม
ตกใจครับช็อกเหมือนกันคิดว่าตัวเองตายไปตั้งแต่
นี่2.8 ล้านนี่คือตัวบ้านของที่อยู่ข้างในรวมกันเบ็ดเสร็จอีกไปหมดเลยครับ โอ้ไม่เหลือจริงนะ นี่แหละครับขนาดเราเห็นภาพก่อนนั้นดูว่ามันแข็งแรง
นี่มันก็8 นาทีแล้ว
โดนพายุถล่มเข้าไปหมดเลยครับแล้วโคราชเมื่อตอนเย็นครับเอาภาพตอนเย็นขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะฮะฝนตกอย่างหนักครับตอนเย็นก็ปรากฏว่าเห็นบอกว่าตอนนี้โคราชเนี่ยโอ้โหดูฮะลม แล้วก็ก่อนหน้านี้มีฝนตกด้วย
และนี่เป็นป้ายโฆษณาขนาดยักษ์ค่ะคุณพุทธ คุณผู้ชมเห็นนะคะสภาพอย่างที่เห็นเลยเป็นป้ายโฆษณา มีทั้งต้นไม้เสาไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าลมแรงนะคะ
ติดมือพอจุ่มปุ๊บ
แล้วก็ดูค่ะทับ
ก็นวด
รถโดยสารรถบัสด้วยนะคะอย่างภาพที่เห็นเลยเขาบอกว่า
มันก็ไม่ติดแล้วนะคะ
ตรงสามแยกปักธงชัยริมถนนเนี่ยแหละนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มันล้มมาทับทั้งรถทั้งบ้านเรือนประชาชนโชคดีหน่อยคือไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตโอ้โหดูฮะ มันแรงจริงนะแสดงว่าพี่น้องแถบอีสานเนี่ยแหละที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาต้องเตือน
ค่ะ
คุณผู้ชมดูสภาพขนาดป้ายอย่างนี้นะครับ6 คันครับรถปรับอากาศโดนป้ายทับหมดเลยนะครับ
คือเราจะทำสกุชชี่ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่า
50 เมตรนะคะแล้วก็กว้าง 70 เมตร
ดูฮะแล้วหลังจากนั้นพอตอนเย็นฝนถล่มอีกนะครับเห็นบอกว่าบางจุดเนี่ยน้ำท่วมขังเนี่ยประมาณ 50 เซนผู้สื่อข่าวเราบอกเลยนะครับตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยกำลังกังวลมากเรื่องพายุฤดูอุ้ยทำไมคุณยายยังอยู่ตรงนั้นอีกอะเมื่อกี้
คือเราไม่มีน้ำยาเราใช้แบบว่า ทาเอาเนาะคือว่าถ้าใช้น้ำยามันจะแบบว่า ไม่ค่อยสโลว์นะคะ โอเคค่ะ
ปิดประตูรั้วข้างในอันนึงครับ
ยายไม่ต้องทำอะไรเนี่ยอีสานจะโดนเยอะหน่อยนะครับพายุฤดูร้อนกาฬสินธุ์เสร็จขนาดนี้ถล่มแล้ว12
เอามาใส่ในนี้ ทุกอันเลยนะคะ
อำเภอ
สลามนะคะ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนายวีรศักดิ์วิเชียรแสงนะคะวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจบ้านเรือนที่พังเสียหายด้วยภาพที่
เริ่มจากส่วนนี้กันเลย นี่นะคะ
อำเภอสหัสขันธ์ครับ
เห็นค่ะ
ไฟดับในเขตเทศบาล3 ชั่วโมงพายุฤดูร้อนพัดสังกะสีปลิวว่อนไปทั่วหมู่บ้านบางแห่งสังกะสีไปแขวนอยู่บนต้นไม้อาคารเรือนบางจุดได้รับความเสียหายผู้ว่ากาฬสินธุ์คุณวินัยวิทยานุกูลบอกเลยนะครับว่าเนื่องจากเนี่ยจุดที่ใหญ่ๆจะอยู่แถวเขตเทือกเขาภูพานนะครับแล้วก็มีบ้านประชาชน800
นี่นะคะ
เนี่ยเด็กต้ม
หลังคาเรือนตอนนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็เหล่ากาชาดครับกำลังระดมกำลังไปช่วยเหลือ
น้ำร้อนเลย เนี่ย เดินน้ำร้อนลวก แม่ต้มน้ำร้อนไว้แล้วเด็ก
ไม่เหลือหลังคาเลยครับ
เดินซนๆแล้วไป
ไปหมดเลยค่ะ
เนี่ยแหละ
โอ้โหดูฮะ
นี่นะจ๊ะ
อันนี้ไม่ได้คอกแล้วคอกมันหัก
หนักจริงๆหนักจริงๆ
ใช่วันนี้ผู้ว่าก็เตือนนะคะว่าให้ฟังกรม
คอกนี้
นี่
อุตุด้วยนะคะแล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนระมัดระวังช่วงนี้โดยเฉพาะฝนเนื่องจากพายุฤดูร้อนนั่นเอง
คือว่าแผลได้ไม่ค่อยบาง คงจะต้องรอแบบคงจะต้อง
สิ่งที่ควรเตือนที่สุดพี่น้องนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับสภาพบ้านเรือนคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับคิดว่าหลังคามันแน่นหนาแล้วมันยังไปเลยทั้งแถบนึกว่าบ้านทั้งหลังเนี่ยจะมั่นคงมันยังถล่มเลยทั้งหลังเพราะฉะนั้นตอนนี้หลายจังหวัดนะครับที่เราเตือนกันตั้งแต่ตอนต้นรายการกรุณาเช็คสภาพบ้านด้วย
ประมาณ 4-5 วันนะคะ ปุ๊บโอเค ใครตัดต่อคลิปเป็นบ้างก็สอนหน่อยนะคะ
ว่า มันมีเขาเรียกนะความแน่นหนามั่นคงไหม
ตอนนี้ก็ ใช้แอปธรรมดานะไม่ได้ตกแต่งแอปใดๆทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะหนักก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึง 1 พฤษภาคมคุณผู้ชมยังมีเวลาตั้งตัวกันอยู่นะ
ไอ้ไม้ไอ้นี่ไอ้บ้านที่ซื้อที่มันสร้าง
สีใสยังไม่ขุ่นแต่นู้นสีใสยังไม่ขุ่นเหมือนกันนะคะ
น้องก็บอก
อันนี้สีใสยังไม่ขุ่นแต่อันนี้สีใสขุ่นแล้วค่ะ
จนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ สะพานภูมิพลก็อย่างที่เราทราบก็คือประกาศของตำรวจเขาห้ามเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นล่าสุดครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับใน
นี่คือเกือบขุ่นแล้วเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ